สวัสดีค่ะ พบกับครูจิ๊บและรายการเรียนจีนแบบปรมาจารย์นะคะ ซึ่งใน EP นี้นั้นจะตรงกับเนื้อหาของซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารใน EP ที่ 11 ค่ะ เนี่ยหมิงเจ๋นะคะได้เห็นการที่เมิ่งเหยาเนี่ยฆ่าแม่ทัพของตัวเองไปนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาพูดคุยกันในห้องโถง แล้วก็ไล่เมิ่งเหยาออกจากตระกูลไป ทีนี้เนี่ยหวายซางเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นน้องของศิษย์พี่ใหญ่เนี่ยหมิงเจ๋นะคะ ก็รู้สึกแบบว่า อารมณ์แบบกล้าๆกลัวๆแต่ก็ไปถามพี่ใหญ่อะค่ะว่าเนี่ยไล่เมิ่งเหยาออกไปทำไมเมิ่งเหยาเขาดีมากเลยนะแล้วตอนนี้บนตัวเขาก็มีแบบแผลได้รับบาดเจ็บด้วยไล่ได้ยังไงทีเนี้ยเนี่ยหมิงเจ๋ก็บอกว่าเรื่องนี้ต่อไปไม่ต้องมีใครถามถึงอีกในตระกูลเนี่ยไม่ต้องมีใครพูดถึงเมิ่งเหยาอีกนะคะก็คือตัดบทไปเลยทีเนี้ยเนี่ยหมิงเจ๋ก็เลยหันไปถาม เจียงเฉิงกับหันไปถามเว่ยอิงว่าเนี่ยจะเอายังไงต่อไปทีเนี้ย เว่ยอิงอ่ะบอกว่าเนี่ยเมื่อคืนอ่ะนะหลานจ้านเพิ่งจะเดินทางกลับไปที่กูซูใช่ไหมคะไม่รู้ป่านนี้เป็นยังไงบ้างไม่รู้ว่าตระกูลเวินส่งใครไปเกะกะระรันอยู่ที่ตระกูลหลานหรือเปล่าอยากจะไปดูหลานจ้านน่าจะอยู่ในอันตรายอะไรประมาณนี้นะคะทีเนี้ยเจียงเฉิงอ่ะเขาก็ตัดบทซะก่อนขัดคอค่ะเขาบอกว่าเฮ้ยยูเห็นไหมว่าที่ตรงเนี้ย เขาเรียกอะไรว่าเวินเฉาเจ้าตัวร้ายก็ถูกตระกูลเวินส่งมาบุกใช่ไหมคะทีนี้ที่ตระกูลหลานของกูซูก็มีเวินชี่เวินชี่นี่คือพี่ของเวินเฉาอีกทีนึงนะคะเป็นลูกคนโตของเจ้าตัวโกงอะค่ะก็ไปบุกที่กูซูเพราะฉะนั้นเนี่ย เว่ยอิงต้องเริ่มคิดแล้วแหละว่าเฮ้ยงั้นตระกูลเราที่ตระกูลเจียงแห่งหยินเมิ่งเนี่ย เขาเรียกว่าตระกูลเวินแห่งฉีซานเนี่ยจะส่งใครไปเกะกะระรานไปทำร้ายทำลายคนแถวนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำที่สุดไม่ใช่การตามหลานจ้านแต่เป็นการกลับหยินเมิ่งเว่ยอิงได้สติก็บอกว่าโอเคงั้นไปกับหยินเมิ่งกัน ทีนี้ตัดภาพมาที่ท่าเรือสัตตบงกฎของตระกูลเจียงแห่งหยินเมิ่งนะคะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนแล้วก็เป็นตลาดเลยตรงนั้นนะคะใครมาตลาดตรงนี้นะคะสินค้าอย่างหนึ่งที่ต้องซื้อให้ได้ต้องกินให้ได้ไม่งั้นมาไม่ถึงหยินเมิ่งนั่นก็คือฝักบัวนั่นเองซึ่งตอนแรกที่ครูจิ๊บดูซีรีส์เรื่องนี้อยู่นะคะก็อินกับเขาไปซื้อฝักบัวมากินเหมือนกันแต่รู้สึกว่าซื้อยากจังเลยแถวบ้านเราก็เลยเลิกกินไปแต่ยังไงก็ตามก็ยังไม่ได้เลิกดูปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่ 4-5 ตระกูลใหญ่นี่แหละ อ่ะกลับมาต่อทีนี้นะคะเจียงเฉิงกับเว่ยอูเซียนเนี่ยเนื่องมาจากเป็นคุณชายตระกูลใหญ่ใช่ไหมคะเวลาขึ้นท่าเรือสัตบงกฎไปเนี่ยก็มีชาวบ้านชาวช่อง มาคำนับมาคารวะถามสารทุกข์สุขดิบอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งเว่ยอูเซียนเนี่ยเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีอยู่แล้วเขาก็จะแบบว่าทักคนนู้นทักคนนี้ได้ของจากคนนั้นได้ของจากคนนี้ในขณะที่เจียงเฉิงอะค่ะเขาเป็นลูกประมุขเขาก็จะอารมณ์ประมาณแบบว่าไว้ตัวนิดนึงแต่ไม่ใช่หมายความว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ยาแสคนอื่นนะคะแต่เขาไว้ตัวตามฐานะลูกประมุขอะค่ะทีเนี้ยเวลาระหว่างทางอะก็มีชาวบ้านชาวช่องเอาของมาให้เว่ยอิงใช่ไหมคะเว่ยอิงก็แบบว่าเอ้ยรับของแถมไม่ใช่รับของแถมรับของฝากถามโน่นถามนี่ไปอะไรแบบนี้นะคะทีนี้เจียงเฉิงก็บอกว่าเฮ้ยยูภัยจะมาศัตรูจะมาเยือนและยูจะมารับของแถมอยู่เหรอมองบนเว่ยอิงแล้วแบบลากเข้าตระกูลไปเลยทีเนี้ยพอเข้าไปในบ้านแล้วนะคะก็สาวใช้แล้วก็พวกลูกศิษย์ลูกหาที่กำลังฝึกกระบี่อะไรอยู่เนี่ยนะคะก็แบบว่าคุณชายมาแล้วคุณชายมาแล้วแล้วรีบวิ่งไปตามศิษย์พี่ใหญ่เจียงเยี่ยนหลีทีนี้ศิษย์พี่ใหญ่เจียงเยี่ยนหลีอะค่ะกำลังนั่งเขียนพู่กันอยู่ริมสระน้ำใช่ไหมคะริมน้ำไม่ใช่ริมสระน้ำริมน้ำอะค่ะพอรู้ว่าน้องชายทั้งสองของตัวเองกลับมาแล้วนะคะวางพู่กันอย่างรวดเร็วหมดมาดกุลสตรีแล้วก็รีบวิ่งไปรับน้องชายทั้งสองเลยค่ะ เว่ยอิงกับเจียงเฉิงนะคะออกไปซ่าออกไปตลอนอยู่นอกตระกูลหนีออกจากบ้านไม่ยอมบอกใครไปนานมากทีนี้พอกลับมาถึงบ้านได้ใช่ไหมคะก็คือด้วยความแบบว่ารู้แหละว่าต้องโดนลงโทษแน่นอนเลยโดนพ่อลงโทษแน่นอนเลยก็เลยมานั่งที่ห้องโถงใหญ่นะคะนั่งคุกเข่ากันสองคนแซะกันไปแซะกันมาอะไรประมาณนี้นะคะโยนกันไปโยนกันมาเจียงเฉิงก็บอกว่าเนี่ยวันเหตุการณ์วันนี้เป็นเพราะว่าเว่ยอูเซียนแท้ๆเลยทำให้เขาเดือดร้อนไปด้วยถ้าเว่ยอูเซียนไม่แอบหนีออกมาจากอินเซินปู้จือชู่แล้วออกตามหลานจ้านไปคนเดียวนะคะเจียงเฉิงก็คงไม่ต้องตามออกไปหรอกเจียงเฉิงอ่ะหนีออกจากบ้านไปหาเว่ยอิงอ่ะนะคะจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าชาวบ้านชาวช่องห่วงจริงๆเจียงเฉิงอ่ะห่วงเว่ยอิงมากเพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะคือออกไปซ่าออกไปตะลอนด้วยกันหมดทีนี้พอเว่ยอิงอ่ะไปเจอหลานจ้านแล้วก็ตามหลานจ้านไปอ่ะเจียงเฉิงไม่ได้ตามไปอ่ะก็ไม่มีทางอยู่ในบ้านใช่ไหมคะก็ตามไปด้วยความสัมพันธ์แบบว่าคนโตมาด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะทีเนี้ยเว่ยอิงก็บอกว่าโอเคโอเคเจียงเฉิงไม่ต้องบ่นเลิกบ่นได้แล้วเอาเป็นว่าเรื่องวันนี้ถ้าถูกตีถูกลงโทษข้ารับหมดข้ารับเองข้ารับให้หมดเลยเจียงเฉิงก็บอกว่าแบะ แบะอารมณ์แบบว่า <laughs> จะเป็นไปได้เหรอ我配อย่าทุยอะไรประมาณนี้ค่ะจะเป็นไปได้เหรอเพราะตั้งแต่เล็กจนโตตั้งแต่เป็นพี่น้องกันมาก็คือถ้าเจียงเฉิง ถ้าเว่ยอูเซียนถูกตีถูกลงโทษอ่ะเจียงเฉิงก็ไม่มีวันหลุดการทำโทษไปเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือไปซ่าด้วยกันตั้งแต่ต้นนั่นแหละทีเนี้ยเจียงเฉิงก็พูดออกมาบอกว่าชาตินี้ได้เป็นพี่น้องกับเจ้านะข้าไม่รู้ว่าข้าทำบุญทำกรรมอะไรมานักหนาอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งทีเนี้ยหล เขาเรียกว่าอะไรนะคะเว่ยอิงเว่ยอิงก็บอกว่าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยววันนี้ข้าขอโทษข้ายอมรับผิดเองแต่เอาเป็นว่าชาติหน้าเดี๋ยวเราเกิดมาเป็นพี่น้องกันอีกนะ ครูดูแล้วแบบ เขารักกันน่ะเนาะเขารักกันมากจริงๆประทับใจในความเป็นพี่น้องของเขาอะค่ะ จริงๆแล้วอะนะคะซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์สิจริงๆแล้วต้องเป็นแบบว่านิยายเรื่องนี้ในด้านความสัมพันธ์ของพี่น้องเนี่ยครูจิ๊บรู้สึกว่าแบบเขียนได้โหดนะคะเขียนได้หดหู่ตรงที่แบบว่าเฮ้ยเราเห็นอยู่นะคะว่าเจียงเยี่ยนหลีเจียงเฉิงแล้วก็เว่ยอูเซียนเนี่ยความสัมพันธ์พี่น้องเขาโตมาด้วยกันแล้วเขาก็รักกันมากแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านโน่นนั่นนี่จนไปถึงจุดจบที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะผ่านความเข้าใจผิดผ่านอะไรมาเยอะแยะเขาก็ยังรักยังเป็นห่วงกันมากเหมือนเดิมแต่ความสัมพันธ์อ่ะมันทำให้แนบสนิทเหมือนเดิมไม่ได้อ่ะครูในฐานะคนที่แบบว่าดูซีรีส์เรื่องนี้จบแล้วอะค่ะแล้วย้อนกลับมาดูใหม่เพื่อมาทำคลิปเนี้ยคือแบบกว่าจะมาอัดได้อ่ะครูมีความรู้สึกว่านั่งน้ำตาซึมเศร้าๆอยู่แป๊บนึงอ่ะว่านิยายเรื่องนี้เขียนโหดจังเลยทำไมต้องเขียนให้แบบว่า ให้ชาวบ้านชาวช่องที่เขารักกันอ่ะในที่สุดอ่ะต้องจบด้วยการที่อีกคนนึงไปทางอีกคนนึงไปทางอีกคนนึงก็ไปทางทั้งที่แบบว่า เขาควรจะได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ควรจะมีความสุขอ่ะเนาะเขียนโหดครูว่าเขียนโหดแต่ครูก็ยังชอบยังเป็นเรื่องที่ประทับใจที่สุดมากอยู่ดีนะคะ
ใน EP นี้นะคะเรามาดูคำพูดในฉากนี้กันค่ะ你二人的确应该尽快回到云梦。你二人的确应该尽快回到云梦。你二人เธอทั้งสอง的确สังเกตการอ่านตัวนี้นะคะ的确แปลว่าจริงๆแท้จริง应该ควรจะ尽快รีบเร่ง回到กลับไปให้ถึง云梦สถานที่ชื่อสถานที่ในเรื่องนะคะทีนี้อันนี้แปลรวมๆกันนะคะคือพวกเจ้าทั้งสองคนเนี่ยควรจะรีบกลับไปอินเมิงให้ไวเลย นี่คือความหมายทีนี้ใน EP นี้สิ่งที่เราจะเรียนกันนะคะให้สังเกตตัวแดงๆค่ะตีเช่ตีเช่ดูด้านหน้านะคะคำนี้ถ้าใครเรียนจีนมาปีหนึ่ง2 ปีแล้วจะรู้เลยว่ามันอ่านออกเสียงว่าเต เตแปลว่าของที่ซึ่งอันแต่ก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่ถ้าคำคำนี้ไปประกอบกับคำศัพท์อื่นมันก็จะอ่านเป็นอย่างอื่นในขณะที่มันยังเขียนรูปเดิมอันนี้เราเรียกว่าเป็นคำพ้องรูปก็คือเขียนเหมือนแต่ออกเสียงต่างแล้วก็ความหมายต่างยกตัวอย่างเลยเช่นตีเช่ตัวนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนเรื่องคำพ้องรูปในภาษาจีนกันโดยเริ่มต้นที่คำศัพท์คำว่าเตเตตัวนี้ละค่ะเมื่อไม่ได้อ่านว่าเตมันจะอ่านว่าอะไรได้บ้าง คำแรกเลยที่ไม่ได้อ่านว่าเตนะคะ มันจะอ่านว่าตีเช่ตีเช่อันนี้คือจากในฉากเลย แปลว่าจริงๆนะคะตีเช่ ตีเช่ส่วนคำที่สองมู่ตี้มู่ตี้วัตถุประสงค์คำที่สามตาตีตาตีแปลว่าเรียกแท็กซี่ เพราะฉะนั้นเวลาไปใช้นะหรือเวลาไปออกเสียงนะคะ สังเกตหน้าสังเกตหลังให้ดีว่ามันอยู่กับใครก็อ่านออกเสียงให้ถูกต้อง คำต่อมานะคะ คือคำศัพท์จีนตัวนี้ค่ะ มันอ่านออกเสียงได้สองแบบ ถ้าไม่อ่านว่าสิง ก็จะอ่านว่าหางทีนี้มาดู ถ้ามันอ่านว่าหาง มันจะหมายถึงการดำเนินธุรกิจหรือการค้า เช่นยินหางยินหาง ธนาคารหางเย่หางเย่ธุรกิจหรืออุตสาหกรรม แต่ถ้าคำคำนี้ออกเสียงว่าสิงสิงเมื่อไหร่นะคะ มันจะหมายถึงการเคลื่อนไหวหรือการเดินทาง เช่นสิงเหรินสิงเหรินคนที่เดินไปมาขวักไขว่ เรียกสิงเหรินหรือสิงเหวยพฤติกรรมสิงเหวยสิงเหวยคำสุดท้ายที่ยกมาคือเหลียวสิงเหลียวสิงแปลว่าเป็นที่นิยม อักษรจีนตัวที่เห็นตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่าการ การ การ การเอ๊ะ แล้วเมื่อไหร่จะอ่านว่าการ เมื่อไหร่จะอ่านว่าก้าน มาดูกันค่ะ มันจะอ่านว่าการ เมื่อหมายถึงอะไรก็ได้ที่แห้งๆ แล้งๆ เช่น การหั่น การหั่น หรือ ปิ่งการ ปิ่งการ คุกกี้ ขนมอบกรอบแห้งๆ หรือ การสี การสี ซักแห้ง แต่ถ้ามันออกเสียงว่าก้าน มันจะแปลว่าทำทันที เช่น กั้นสา กั้นสาทำอะไรน่ะ กั้นหมา กั้นหมาทำอะไรน่ะ หรือกั้นเฉินมากั้นเฉินมาก็ยังแปลว่าทำอะไรน่ะ เหมือนเดิม ต่อไปคือคำนี้นะคะ คำนี้อ่านได้สองแบบเหมือนกัน ถ้าไม่อ่านว่าจีก็จะอ่านว่าจีทีนี้ถ้ามันอ่านว่าจีมันจะหมายถึงเกือบ เช่นจีฮูจีฮูเกือบจะคล้ายๆกับจะ แต่ถ้ามันอ่านว่าจีมันจะแปลว่าเมื่อไหร่ เช่นจีสือจีสือเมื่อไหร่ เวลาอะไรนั่นเองนะคะคำต่อมายังไม่หมด คำคำนี้อ่านเป็นเว่ย เว่ยแปลว่าเพื่อ อ่านว่าเหวยเหวยแปลว่ากลายเป็นทีนี้ถ้ามันอ่านว่าเว่ยยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น เว่ยหล่อเว่ยหล่อแปลว่าเพื่อ หรืออินเว่ยอินเว่ยเพราะว่า ทีนี้มาดูฝั่งที่อ่านว่าเหวยนะคะ เช่นเฉิงเหวย เฉิงเหวยกลายเป็น หรือเหวยหนานเหวยหนานลำบากใจ ยังจะไม่หมดอีกแต่สไลด์สุดท้ายแล้วนะคะคำนี้ค่ะปิดท้ายด้วยตัวนี้เลยเจอบ่อยมากเลยออกเสียงว่าฉาง ฉางไม่งั้นก็จะออกเสียงว่าจาง จางเช็คความหมายนะคะถ้ามันออกเสียงว่าฉางมันจะแปลว่ายาวนานยกตัวอย่างคำศัพท์เช่น ฉางโซ่ฉางโซ่อายุยืนยาวหรือฉางถู ฉางถูระยะทางไกล แต่ถ้าออกเสียงว่าจางเมื่อไหร่จะแปลว่าเติบโตก็ได้แปลว่าหัวหน้าก็ได้เช่น จางต้า จางต้าเติบโตเติบใหญ่หรือปั้นจาง ปั้นจาง หัวหน้าห้องเนี่ยค่ะเหล่านี้คือคำพ้องรูปที่ครูจิ๊บนำมายกตัวอย่างนะคะแต่จะบอกว่าในการเรียนภาษาจีนคำประมาณนี้มีเยอะแยะมากมายท่องกันไม่หวาดไม่ไหวนะคะให้กำลังใจไปหามาท่องกันเยอะๆจะได้รู้ความหมายเยอะๆนะคะแต่ EP นี้เราก็จบกันไว้แค่นี้ก่อนค่ะ